ถ้าพูดถึงเรื่องการผ่าตัดข้อเข่าเทียมนะครับ ก็จะทำในคนที่สูงอายุเป็นหลักและมีข้อเข่าเสื่อมนะครับ อาจจะเริ่มต้นจากการวินิจฉัยก่อนว่าคนไข้เนี่ยมีภาวะข้อเข่าเสื่อมระยะไหนนะครับ ถ้าเป็นระยะเริ่มต้นเนี่ยมีภาวะเสื่อมแค่ด้านในของข้อเข่าเนี่ยการผ่าตัดในปัจจุบันอาจจะเป็นการผ่าตัดแผลเล็ก ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมแบบบางส่วนเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นข้อเข่าเสื่อมที่ระยะ ท้ายๆนะครับ หรือว่าระยะที่รุนแรงเนี่ยการผ่าตัดก็จะเป็นการผ่าตัดข้อเทียมแบบเปลี่ยนผิวข้อแบบทั้งหมดนะครับ การผ่าตัดข้อเข่าเทียมแบบแผลเล็กนะครับ หรือที่เรียกว่า Minimal Invasive Surgery นะครับ เราจะมีการเปิดแผลแค่พอประมาณนะครับ ไม่เปิดแผลใหญ่นะครับ แล้วเราก็จะเลือกการทำโดย step by step นะครับ จะทำให้ผลลัพธ์ออกมาได้ดีเยี่ยม แล้วก็เนื้อเยื่อชอกช้ำน้อยนะครับ ฟื้นตัวได้เร็วนะครับ การทำ Minimal Invasive Surgery หรือการผ่าตัดแผลเล็กเนี่ยจะทำให้เรา preserve มัดกล้ามเนื้อ quadriceps นะครับ จะทำให้กำลังในการลุกนั่งเนี่ยเร็วนะครับ ฟื้นตัวเร็วและสามารถเดินได้เลยในวันแรกนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่คนไข้เนี่ยเข้ารับการผ่าตัดเนี่ยจะทำให้ operation time หรือว่าระยะเวลาการผ่าตัดทั้งหมดโดยรวมเนี่ยสั้นลงนะครับ สำหรับผู้ป่วยนะครับที่มีอาการขัดในข้อนะครับ มีอาการปวดข้อแล้วก็เดินได้ระยะทางสั้นลงเนี่ยรวมถึงอายุที่เพิ่มขึ้นเนี่ยคนไข้ก็จะได้รับการสงสัยแล้วนะครับว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมหรือเปล่า หลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำการวินิจฉัยนะครับว่าเป็นระยะไหนนะครับ แล้วหมอเนี่ยก็จะประเมินอีกทีว่าจะได้รับการผ่าตัดแบบไหนอย่างถูกต้องและเหมาะสมกับผู้ป่วยมากที่สุดนะครับ หากท่านใดนะครับมีข้อสงสัยนะครับหรือต้องการได้รับข้อมูลเพิ่มเติม ได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องนะครับ สามารถเข้ามาที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลรัตนาธิเบศร์ได้ทุกวันเสาร์บ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ